สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์สุรพลศาลไม้สักทอง ศาลไม้สักทอง
ครับครับ
ไม้สักเฉยๆก็ได้
แต่ก็ได้ทอง
อ่านักสะสมพระเครื่องที่หลากหลาย <coughs> บานตะไทยนอกจากพระหลวงปู่ทิมที่เราไลฟ์สดหรือเรามาทำ YouTube กันจนชินตาจนคนเบื่อ <laughs> ตรงนี้อาจารย์จะมาโชว์พระหลวงปู่ทวด
ครับวัดช้างให้
อ่าเก็บพระหลวงปู่ทวดอาจารย์ทำไมถึงเก็บพระหลวงปู่ทวดก่อน
วัดพะโคะ
คิดยังไงครับ
เพราะหลวงปู่ทวดเนี่ยถ้าใครมี ไว้แล้วไม่ตายโหงถ้าใครได้ห้อยนะ จะเกิดอุบัติเหตุแบบไหนก็ไม่เป็นไร
อาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเคยได้ยินคนแขวนหลวงปู่ทวดแล้วตายโหงไหม
ไม่มี
ฮึ
จริงยังไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
เออมีแต่แคล้วคลาดมีแต่เป็นไม่เป็นไร
ครับ
พร้อมทั้งพระจันทร์โตถ้าของแท้นะ
ครับ
สมเด็จเนี่ย ถ้าแท้ก็ไม่ตาย
ครับอาจารย์คิดเริ่มทำไมถึงเก็บหลวงปู่ทวดบ้างทำไมถึงเก็บพระหลวงปู่ทวดบ้าง
ไม่ไม่ตาย อ้าวก็เป็นพระที่ยอดนิยม
ครับ
เอ่อใครมีไว้ก็ เป็นพระที่หายากอย่างเนี้ยเก้าเจ็ดอย่างเงี้ย
อ่า
ใครจะมี ปัจจุบันนี้มันหายไปจากท้องตลาดหมดแล้ว
เก้าเจ็ดอาจารย์ทำไมเก็บไม่เก็บไม่เก็บสวยๆอ่ะอาจารย์ทำไมเก็บไม่สวย
คือมันได้เท่าที่ได้อ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่า หลวงปู่ทวดถามจริงๆมันมีสวยที่ไหน
ครับ อ่า
ไม่มีหรอก
ครับ
ยากมากที่จะสวย
อ่า
ยกเว้นยกเว้นแต่ เป็นทองเหลือง
อ้าว
เป็นสำริด
ถ้าเป็นเนื้อโลหะเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่รูปมันไม่บิดเบี้ยว
ไม่อันนี้มัน
เป็นเนื้อผง
รอไปมันก็
อ่า
บางบางองค์ตาก็ หาย ลึกบางองค์ก็ มันอยู่ที่พิมพ์นะอยู่ที่เนื้อด้วย
ครับผม
มีทั้งสวยทั้งไม่สวย
ครับอาจารย์เก็บมาจากใครบ้างครับที่ได้มาหรือเช่าไปเรื่อยเปื่อย
ไม่ไม่จากวัดเลย
เอ้าจากวัดเลย
เออจากวัดเพราะว่าผมไป เมื่อก่อนผมก็ไปไปที่เอ่อโคกโพ
ครับ
โคกโพเพื่อจะไปเอาว่านลูกไก่ทอง
อ้าวทำไมอ่ะ
อ่าผมมาทำยาไง
อาจารย์เนี่ยเป็นหมอยาด้วย
ครับ
ไปโคกโพ
ครับ
จะไปเอาว่านลูกไก่ทอง
ครับ
ว่านลูกไก่ทอง
มีมีที่มีที่โคกโพอย่างเดียว
ว่านลูกไก่ทอง
ครับ มัน มันเหมือนตัวลูกไก่เลยนะ
ครับ
ขนนิ่ม มาก
ว่านนะ
อาว่านแต่ข้างในเป็นไม้นะ
อ่า
เป็นไม้นะแข็งแข็งมาก
แค่
แต่ว่าข้างนอกเนี่ย มันเป็นขน สีทองทองนะ
อ่า
แล้วก็เวลามันงอกเนี่ยมันงอกเหมือนไก่ใช่ไหม
ครับ อ่า
แล้วก็
มะ
ขึ้นมา
ว่านลูกไก่ทองแพงเหรอหรือมันคือ
ฮะ แพงมันหาไม่มี
เดี๋ยวนี้ยังหาได้ไหมหรือไม่ได้แล้ว
มันก็ต้องสั่งเข้าไปหาในควร ในเขาใหญ่ลึกเลย
ใน ในเขาลึกๆเลย
ป่าลึก เออ
เอาว่านลูกไก่ทองมาทำอะไรจ๊ะ
อ่าผมมาทำน้ำมันว่านไง
เพื่อ น้ำมันว่าน
เอาไปจะใช้มั้งยัง
เดี๋ยวผมขอไปอีกสองขวดครับไอของของเก่าของที่ได้ไปนี่ใช้ดีมากเลยไปเอาว่านลูกไก่ทอง
นะ นั่นแหละ
ที่ที่ปัตตานี
ปัตตานีโคกโพสถานีโคกโพก็อยู่ตรงข้ามกับ
วัด
วัดเลย
เออแล้วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บไปเอาว่าน
เราก็วัด
แล้วก็แวะไปวัด
วัดแถวนั้นมีแล้วก็
อาจารย์ตอนนั้นเช่ามาไม่กี่ตังค์ดิ
ใครมี จะถามว่ากี่ตังค์นะมันก็มันก็
พระหลวงปู่ทวดตอนนั้นไม่กี่ตังค์
มัน จะว่าแพงก็ไม่ใช่จะว่าถูกก็ไม่ใช่
ครับ
มันบอกไม่ถูก
ครับ
เราชอบเท่าไหร่ก็ได้
อ่า
ถ้าเราไม่ชอบเท่าไหร่ก็ไม่ได้
อันนี้ไปไปเช่ามากับมือ
จากวัดโดยตรง
จากวัดโดยตรงเลย ทำไมไม่เช่ามาเยอะๆครับเพราะรู้ว่าจะไม่รู้ว่ามันจะแพง
เฮ้ยเท่านี้ก็ ก็ ก็น่าจะพอแล้วเพราะจริงๆยังมีมากกว่านี้
ครับ
แต่ว่า ไม่จะไม่ดูเพราะเนื่องจากว่า ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันไม่เด็กหยดไม่ติด
อ๋อ เดี๋ยวก่อนไอ้ที่มาโชว์เนี่ยวันวันวันนี้อยากโชว์หลวงปู่ทวดบ้างเนี่ย
อ่า อ่าหลวงปู่ทวดอยากให้โชว์ว่าโดดติดเหมือนโกอ้วน
แม่เล็กอ๋ออ๋อ คืออาจารย์ก็มีเหมือนกัน
<laughs> มี ก็ถึงบอกไงเขามีเราก็มี
ก็เนี่ยคัดอยู่กี่วัน คัดอยู่กี่วันถึงจะรู้ว่าแม่เหล็กดูดติดตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้ก็
ตอนตอนที่อาจารย์ได้หลวงปู่ทวดมาหลวงปู่ทวด
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยไม่ได้โดดติด
ไม่รู้ติด อ่ะ
ก็เนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่เขาบอกว่าโกอ้วน
โกอ้วน
อาจารย์สวัสดิ์มาบอกเนี่ยเราก็
เฮ้ยลองดู
ติดลองหมดทุกอย่าง อันนี้ติดไอ้อีกส่วนไม่ติดนี่สิบกว่าตลับไม่ติดอ่ะ
องค์ เออ
แต่นี่มันติดหมดผมก็งง
เฮ้ยอ่ะลอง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 ตอนตอนแรกไม่เชื่อตอนแรกไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้
หลวงปู่ทวดก็หลวงปู่ทวด
ใช่
คือก็ไม่ได้ลองเอาแม่เหล็กดูดติดอันนี้เป็น
ใครจะไปคิดว่า <laughs> ติด
โอ้โกอ้วนได้ได้รับได้ได้ได้โกอ้วนบอกเดี๋ยวเราจะไปเจอโกอ้วนที่ภูเก็ต
เออ ไม่ พอเห็นก็ พอเห็นก็
ครับ
โดดติด แล้วก็กลับมาโดดของเรามั่งเอ้ยเอ้ยทำไมไม่ติดวะเอ้ยนี่มันติดเว้ย
อ่า
เอ้ยนี่มันติดเว้ยติดเว้ยแต่ก็แยกไว้ต่างมาโชว์
อันนี้นี่อันนี้ที่มาโชว์นี่คือแม่เหล็กดูดติด
อ่ะโดดติดทุกองค์
อ่ะลองทดสอบหน่อยอ่ะ
อ่ะ ดูนะ อ่ะโดด
น่ะ
อ่ะ นี่
นี่แม่เหล็กแม่เหล็กดูดติดได้อันนี้ส่งมาจากโกอ้วนกับอาจารย์ธวัชชัยอ่า
ใช่ นี่ โดดติด
แสดงว่าห้อยแม่เหล็กดูดติดนี่ห้อยสบายใจหน่อยดิ
อ่ะก็ก็มันชัวร์ไงใช่ไหมเออ
ฮะ เออเออถ้าแม่เหล็กดูดติดนี้ห้อยสบายใจหน่อย
เนี่ย
อ่าแล้วอย่างนี้
ติดทุกองค์
นี่ติดทุกองค์เลย
อ่ะติดทุกองค์รับรองว่าติดทุกองค์เนี่ยอย่างนี้ก็ติดเนี่ย
อ่า
มันหนัก
เนี่ย
เนี่ย
อ๋อนี่ก็ติดดูติด
เออ ติดครับ
อ่า
เนี่ย
เฮ้ยอาจารย์เขาจะรู้ไหมว่าคนสมัยก่อนเขาจะรู้ไหมว่าเราจะมาทดสอบ
เนี่ย นี่นี่ก็ติด
เขาจะรู้ไหมว่าเราจะทดสอบแม่เหล็กดูดติดกัน
ไม่รู้
ฮะ
เขาคงเขาคงทำไว้ให้เราทด
จะรู้ได้ไง
เขาเขาเขาทงทำไว้อาจารย์ทดสอบไหมว่าเนี่ยไว้คุยไหมว่าแม่เหล็กดูดติด
ไม่หรอกมันเป็นเรื่องแปลก
อ่าแสดงว่าต้องผสมว่าน เหล็กไหลพลายดำ
อันนี้ผมเข้าใจว่าคงจะไม่ใช่เหล็กไหลไพดำ
อาจารย์เข้าใจว่าไง
มันจะเป็นเอ่อผมเข้าใจว่าจะเป็นแร่เกาะล้าน แร่ตัวเนี้ย แร่ตัวที่เงาเงา เงาเงา
อ๋อเข้าใจว่าส่งส่งผสมติดเพราะแร่เกาะล้าน
เออเข้าใจนะ
ครับ
ว่าแร่เป็นแร่เกาะล้าน
อ่า
เพราะฉะนั้น เอ่อ เพราะไอ้แร่ที่ติดเนี่ยมันมีหลายชนิดเอ่อเหล็กไหลเงินยวงก็ได้เหล็กไหลไผ่ดำก็ได้
ครับ ครับ
เหล็กไหลก็ได้ใช่ไหม
ครับ
น้ำพี
เอ่อโอ้ยหลายอย่าง
ครับ
ที่มันจะติดได้
ครับ
เนี่ยกระโดดเลยเห็นไหม
ครับ
เนี่ยกระโดดเลย
อ่า
เนี่ย
อ่า
กระโดดใช่ไหม เนี่ย
ก็อ่า อาจารย์เล่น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 กลอะไรป่ะ
เล่นเด็ดปลุกเถอะ อ้าว
<laughs> อ่า
เป่าเป่าเป่าปุ๊บแม่เหล็ก
เป่าปุ๊บแม่เหล็กดูดติดเลย
เออโดดเลย
นี่นี่เก็บมากี่ปีถึงถึงรู้ว่าแม่เหล็กดูดติด
โอ้โหกี่ปีอ่ะหลายสิบปี
เก็บมาหลายสิบปี
ครับหลายสิบปี
อ่าเพิ่งรู้ว่าแม่เหล็กดูดติด
<laughs> ก็โกอ้วนก็โชว์ให้ดูไง
ของเขาแม่เหล็กดูดติด
เออเราก็กลับมาลอง
อ่า ไม่รู้ว่าเก๊แท้อะไรไม่รู้ว่าแม่เหล็กดูดติดแสดงว่ามวลสารต้องเยอะพอสมควร
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
อ่า
โดดติดหมดละทุกองค์
อ่านี่ดูดติดหมดทุกลงอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ เออเฮ้ย อันนี้หลวงปู่ทวดอะไรเนี่ยเขาเรียกหลวงปู่ทวดอะไร
เออพิมพ์ตักไม้ขีด
หลวงปู่ทวดพิมพ์กับไม้ขีด
ครับครับ
อันนี้เลี่ยมเก่าเหรออาจารย์
ผมมาเรียมเอง
อาจารย์มาเลี่ยมเองอ่าแล้วอย่างเงี้ย อาจารย์เลี่ยมเองหรือเลี่ยมเก่า
ไม่ไม่อันนั้นเลี่ยมเก่า
นี่เลี่ยมเก่ามา
เออเลี่ยมมัน
จากคนใช้
จากคนที่
เอาไปใช้
เออไปใช้
แม่เหล็กดูดติดหมดเลย
เออเนี่ย
นี่กักไม้ขีด
อืม
ให้กักไม้ขีดติด ดูติดเหรอ
ผมว่าติด
เออ
อ่ะใครจะไปรู้อ่ะ
เก็บมาเก็บยี่สิบปีสามสิบปีไม่รู้เลย
ผมก็แค่ห้อยไม่กี่องค์เอง
ครับผม
ผมห้อยเฉพาะของเอ่อสมเด็จโต ทำ
สมเด็จโตทำหลวงปู่ทวด
ใช่
ครับ
เท่านั้นเอง
อ่าไหนมาโชว์หน่อยในองค์ที่สมเด็จโตทำ
จริงๆ
ครับ ทำไมอาจารย์อาจารย์สุรพลถึงเชื่อว่าสมเด็จโตสร้างหลวงพระหลวงปู่ทวด
อ้าวก็ผมรู้ประวัติ
อ่า
แล้วก็
อันนี้เนี่ยเนื้อสมเด็จโต
อ่า ใช่แล้วสมเด็จโต
อันนี้พระหลวงปู่ทวดเนื้อสมเด็จโต
ใช่ใช่ใช่
และพิมพ์สมเด็จโตสร้างออกมาด้วย
ใช่วัดระฆังเนื้อวัดระฆังเลย
อ้าว
ในวงการเขารู้มี
ในวงการรู้มี
อ่ารู้มีแต่ไม่ค่อย
ปีเก้าเขาบอกว่า
ไม่ค่อยมีคนเยอะ
เขาบอกว่าหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดรุ่นแรกของวัดช้างให้ อันนี้ไม่ใช่แล้ว
อันนี้ก่อนก่อนเก้าเจ็ด
สมสมเด็จโตสร้างมาก่อน
สร้างมาก่อนเก้าเจ็ด
อ่า
เนี่ยถ้าคนใต้เขาจะรู้หมด จริงถ้าก็
เดี๋ยวเราเลยเราเราจะไปพิสูจน์เทียนกันที่ศูนย์มาสมบัติสามแผ่นดินว่า
<laughs> ได้ อ่า
มีสมเด็จโตปีเก้าเจ็ดพกไปด้วยนะ
อ่าได้
เดี๋ยวผมจะไปให้อาจารย์อาจารย์โจ๊กดูว่าอันนี้เนื้อเอาไปส่องส่องอย่างเนี้ย เป็นเนื้อเนื้อสมเด็จโต
ใช่ เนื้อสมเด็จโตที่
เออมีมีมีจตุคามหลวงปู่ทวดไหม
ที่ ที่ผม
ของอาจารย์มีไหม
จำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าหลวงปู่น่าจะมีน่าจะมี
อันอันนั้นที่เนื้อว่านที่เราใช้อยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ
ของว่าอะไร อยู่หรือเปล่า
อ๋อ
มีผม
ที่จตุคามเนี่ย
จริงๆ จะของ
อันนั้นเป็นเนื้อว่าน
นั่นขุนพันธ์
เอ่อ
ขนผ่านอ๋อ
ค่ะ
อาจารย์พอพอรู้ว่าแม่เหล็กดูดติดนี้รู้สึกดีขึ้นเหรอ
มันก็มันก็
มั่นใจมากขึ้น
มันก็ธรรมดา
ครับ
เพียงแต่ว่ารู้ว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> แม่มันกระโดดติด
วาระในวาระนี้เขาสร้างด้วย
อ่า
ใช่ไหม
แม่เหล็ก
อ่า
ดูติด
เออมันก็ทำให้เราเออโบราณนี่มันเก่ง
คนสร้างพระในโบราณเก่ง
เก่ง สามารถเอาพวกเหล็กไหลพวกที่
พวกอะไรซ่อนไว้เราจนเราไม่รู้เรื่อง
เออ เราไม่รู้เลย
เออ
ถ้าไม่มีคนบอกว่าแม่เหล็กดูดเนี่ย ยากที่จะรู้
เออ ก็ทุกวันนี้ก็ทดสอบพระทุกรุ่นเลยเด็แม่เหล็ก เดี๋ยวก่อนพระชุดเบญจภาคีแม่เหล็กดูติดแน่นอน
ใช่
เออ
ของผมโดดติดหมดไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นสมเด็จ
บท
พระรอด เอ่อ
พระนางพญาซุ้มก่อพระผงสันแม่เหล็กดูติดหมด
ซุ้มกอผงสุพรรณ นางพญาเออ ถ้าผงสุพรรณของผม เห็นได้ยัง
เออเห็นแล้ว
ที่ตัว
ดูเป็นพวงเลย คือแรงมาก
<laughs> แรง
แสดงว่าคนโบราณนี่เขาต้องรู้แต่เขาเราไม่บอกกัน
อาจจะไม่มีคนเผย
อ้าว ก็จริงๆก็ก็ไม่อยากบอกหรอกว่า เออพระองค์เนี้ยว่าผสมอะไรมันถึงเหนียว
เออ
ใช่ป่ะ
ครับ มาเปิดเผยกันยุคนี้เขาทำให้แบบว่าไอ้พวกปลอมก็หวานหมูเลยเด็
เออ นี่นี่นี่ มีใครบอกไม่รู้ว่าปีนี้นะปีนี้ พระแท้เนี่ยจะเปิดเผยออกมาหมด
ปีนี้พระแท้จะออกมาเปิดเผยมาหมด
อ่า เออใช่
จะพลิกโฉมหน้าวงการพระเลย
ใช่ใช่ใช่
พระเก๊จะอยู่ลำบาก
โอ้ยยากแล้วเพราะทุกคนมันกินข้าวแล้วอ่ะในเมื่อออกมาเยอะแยะแล้ว
อ่า
คุณยังไปเชื่อเซียนอีกก็เรื่องของคุณแล้วใช่ป่ะ
ครับ ครับ
คุณจะดูหรือไม่ดูคลิปคุณจะเชื่อแต่เซียนก็เรื่องของคุณแล้ว
ไอ้ที่มาโชว์เนี่ยไม่ได้โชว์เพื่อขายนะครับอาจารย์โชว์เพื่อเป็นความรู้ว่ามีอยู่อย่างนี้นะครับ
เออใช่ใช่ใช่ คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เราไม่ได้ว่าเลยแต่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเนี่ยโบราณเขาเขาว่ามันต้องติดอย่างเงี้ยนะ
ครับ โบราณเขาเขาต้องต้องใส่ไว้
เออ
คิดว่าเขาต้องเขาต้องรู้ว่าแม่เหล็กเขาต้องรู้ว่า
อ่าเนี่ยมัน
ครับ อ่ะ
อ่า
ทำท่าแม่เหล็กรู้ไม่ติด
นะ
อาจารย์มาอาจารย์มาฝังอะไรไว้ตอนหลังเปล่า
ไปฝังสิ
อ่า
แต่ไม่ใช่ผมฝัง
เอ่ออาจารย์ คือลักษณะการดูดติดที่เสมอกันเนี่ยไม่น่าจะการฝังนะมันดูดมันดูดติดเสมอกันทุกองค์
อืม ใช่ใช่
อาจารย์เห็นแล้วเห็น
มันตัวเท่ากัน
อาจารย์คิดว่าเซียนคนอื่นมันจะเอาลองแม่เหล็กดูดไหม
เราก็ไม่รู้อ่ะเพราะเราลองของเรา
อาจารย์ยังลองอาจารย์ยังลองแล้วคนอื่นจะลองไหม
เออ ก็ เชื่อก็มีไม่เชื่อก็มี
อ๋อคนเชื่อก็มีไม่เชื่อก็มี
เออ
ไอ้ที่มาให้ดูดูเนี่ยไม่ต้องเป็นต้องเชื่อ
เพราะไอ้ ใช่
ไม่ต้องเป็นต้องไม่ต้องเชื่อตามรายการต้องอาจารย์
มัน ไม่ต้องเชื่อ
ไม่ต้องเป็นเชื่อตามสุรพล
เออดูดู
รู้ว่าอาจารย์สุรพลศึกษาแบบนี้เก็บแบบนี้
ใช่ ถ้าคนไปเจออย่างนี้ก็เก็บกันแล้วกันใช่ไหม
อ่า ถ้าทักพิมพ์ทรงได้เกา
เออ
สบายเก็บได้สบายใจแล้วมีมีแม่เล็กดูติด
เออ
แฟนอ่ะเว้ยอาจารย์อย่างนี้ก็นิมนต์ขึ้นคอสบายใจดิ
ก็สบายใจอยู่แล้วเพราะว่าของมัน
เออ คือแท้แล้วแท้แล้วเนี่ยแท้แล้วอายุถึงแล้วเนี่ย
ของมันแท้อยู่แล้วเออ เออ
แม่เหล็กต้องดูติดอีก
ใช่ ต้องติดแน่นอน
ไอ้บางคนก็บอกว่าเล่นเล่นพระแบบแม่เหล็กดูติด เนื้อมันเข้าป่าอ่ามันเข้าป่าไหมอาจารย์
เข้าป่า ไม่เข้าหรอกเพราะว่าถ้า ถ้าเขาไม่ได้ผสมพวกแร่เหล็กไหลเนี่ยความเหนียวมันจะไม่มี
ครับ
เพราะว่าการปลุกเสก อาจจะอาจารย์บางองค์อาจจะวิชาถึง หรือวิชาไม่ถึงแต่เอามาเสริม
ครับ ครับ
เสริมเพื่อมันความเหนียว
อ๋อก็คือเขากลัวว่าเสกไม่ถึงก็ใส่มวลสารใส่วัสดุอาถรรพ์
อ่า อ่าที่ที่มันเหนียว
ที่ที่ ที่มันเหนียว
อืม แต่ว่าเหนียวไหมล่ะ
ครับ อาจารย์ ทำไมสมัยอาจารย์แฟนของหลวงปู่โต ไม่แฟนไม่ไม่แฟนของอาจารย์ทิม
ก็อันนี้ สองพลัง
เก่ากว่า
เก่ากว่า อ้าวอันนี้หลวงปู่โตเป็นคนทำแล้วก็ นิมนต์ท่านมา เชิญท่าน
อัญเชิญเหมือนกัน
อัญเชิญเหมือนกัน
แต่นี่หลวงปู่โตสร้าง
ใช่
วงการพระเขารู้ว่าแน่มานานพอสมควร
เขาก็รู้แต่หาหาพระไม่ได้
หาพระไม่ได้
เออจะเอาที่ไหนอ่ะ ถามแค่นี้ก็เอาที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพกไปด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวไปดูว่ามีอยู่องค์หนึ่ง ที่นู่นเขามีที่นู่นเขามีบล็อกเขาที่นู่นเขามีบล็อก
ที่นู่นนะ
ก็มีพระตรงเออ
เหรอ พกไปไม่ต้องกลัว คือเราก็อยากรู้
ครับ อาจารย์ เวลาอาจารย์มาโชว์อย่างนี้อย่างนี้เยอะเนี่ย อันนี้ ถ้าเป็นงานท่าพระจันทร์ก็หามาขายได้ดิ เอาให้เหมือน
ถ้าเหมือนของผมแล้วมันโดดติดเนี่ยพลังมีอ่ะผมเอาหมดอ่ะ
อ๋อถ้าเหมือนของอาจารย์ถ้าแม่เหล็กดูติด
เออ แล้วก็มีพลังจับแล้วมันมีพลังไม่ใช่เพิ่งทำ จับแล้วนั่นมีพลังแน่นอนก็ มีเท่าไหร่ก็เอาหมดอ่ะตอนนี้นะ
ครับ ครับ
เพราะมันของแท้มันเริ่มหายากกับทุกทีแล้วมีแต่ของเทียม
ครับ อาจารย์เก็บพระหลวงปู่ทวดเยอะๆอย่างนี้มีคนมาขอแบ่งไหม
ผมไม่เคยบอกใครเลยว่าผมมีหลวงปู่ทวด
เอ้า ในพระทั้งหมดเนี่ยบอกหมดว่ามีกิ่งมีหลวงปู่ทิม
เพียงแต่โชว์ ที่จะประกวดได้ที่หนึ่งแล้วก็โชว์ไปให้เขาดูแค่นั้นเอง
มีแค่นั้นเองไม่เคยบอกว่ามีเยอะขนาดนี้
จะบอกเขาทำไม
เผื่อเขาถามซื้อ อาจารย์ถามจริงอาจารย์อาจารย์ขายเคยขายพระมีเปิดร้านขายพระอยู่ที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย
อ่าก็เขาบอกว่าผมมีร้านขายผ้าอยู่ท่าพระจันทร์
มีโรงงานด้วย คือคือคือมีหลายคนมาบอกว่าอาจารย์มีร้านขายพระอยู่ท่าพระจันทร์อยู่โน่นอยู่นี่ถ่ายรูปมาดูหน่อย
เออขอให้ถ่ายรูปมาหน่อยมายืนยันว่าผมยืน
อาจารย์อาจารย์ทำไมไม่ไม่ขายพระกินเหมือนเซียนบ้างอะ
อยู่ตรงไหน ไม่ผมไม่เอาเพราะอาชีพผมมีผมไม่จำเป็นจะต้องไปขายผ้ากินหรอก
ครับ
อาชีพเราเยอะแยะ
ครับ
ไหนจะก่อสร้างไหนจะเรื่องศาลไหนจะตั้ง ยกศาลพระภูมิไหนจะดูที่ดูทางไหนจะ โอ้ หลายอย่าง
มีอาชีพอื่นหลายอย่าง
ครับไม่ใช่อย่างเดียว
ไม่ได้อาจารย์สุรพลยืนยันว่าไม่ได้รวยเพราะอาชีพขายพระ
ไม่ใช่
ครับ
ผมไม่ได้สนใจด้วยเรื่องขายพระ
ครับ
เพราะ
ไอ้ที่เรามาไลฟ์หรือมาทำยูทูบ
อาอาชีพอื่นผมดีกว่าเยอะแยะอย่างก่อสร้างเนี่ย
ครับ ครับ
เที่ยวนึงก็เป็นร้อยล้านเงี้ย
ครับ
แล้วเราเราจะมา ยุ่งเรื่องพระนี่ทำไม
ครับอาจารย์ปลายปีปลายปีนี้จะประกวดพระ
ครับจะประกวด
ประกวดและโชว์พระที่มีอยู่เนี่ยที่มีเนี่ยจะโชว์ให้เห็น
ใช่ใช่ใช่ เออว่าเรามีพระอะไรบ้าง
ครับ
ที่สะสมไว้คุณจะดูซะนะ
ครับ ครับ
เออคุณจะว่าแกก็เรื่องของคุณคุณจะว่าแท้เรื่อง
กูจะว่าแท้ก็เรื่อง
เออเรามีให้ดูอย่างเงี้ย
เรื่องพระเครื่องเป็นเรื่องความเชื่อ
เราก็ ใช่
สุดแท้แล้วไก่จะเชื่อ
แล้วแต่ใครจะเชื่อ
อืม
เราไม่ได้บังคับใครว่าคุณต้องหลงผมแล้วแท้นะ
อ่า
ไม่ใช่คุณกับแกก็ได้เรื่องคุณ
พระ พระเก๊เขาอาจพระพระเก๊เขาอาจจะมีพุทธคุณ
เออ
พระแท้ของอาจจะไม่มีพุทธคุณ
ไม่ ถ้าพระแท้คำว่าไม่มีพุทธคุณเป็นไปไม่ได้
ไม่มีไปไม่ไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
ครับ
ผมพูดได้เลยเป็นไปไม่ได้นั่นเมื่อของปลุกเสก ของผ่านพิธี
อ่า
มันต้องมี
ครับ
แล้วไม่เสื่อม
ไม่เสื่อมด้วย
ยกเว้นแต่คุณเอาพระไปทำเสื่อม
อ่า
อย่างไปเที่ยวซ่องไปมุดไอ้ไปคุด
ไปโน่นไปนี่เออเดี๋ยวพระก็เสื่อม
เออ เสียพระพระเสื่อม
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ ไม่ไป ไปหมกมุ่นกับผู้หญิงที่มีประจำเดือน เออคุณไม่ไปรอดผ้าคุณไม่ไป ไปกินน้ำเต้ามาฟงมาเฟืองที่เขาห้ามอ่ะ
ครับ
สะพานหัวเดียวคนก็ข้ามเงี้ยเสร็จ
รอดรอดรอดสะพานหัวเดียวมาให้รอด
เออ ถูกไหม
ครับ
มันก็ไปเลยท่าน
อาจารย์
ใครจะอยู่อ่ะ
มีอาจารย์มีพระเยอะแยะไปหมดเลยเลือกแฟนอะไรบ้างอ่ะ
ผมแขวนทุกชนิดเต็มกระเป๋า ทุกอย่างที่
อ่ะ มีกระเป๋ากี่ใบแขวนหมดทุกใบใส่หมดทุกใบ
ใส่หมด
เสื้ออาจารย์เลยต้องมีกระเป๋าเยอะกว่าปกติ
ผมถึงใส่ซาวารีอยู่ตลอดทุกทุกวัน
อ๋อไม่ได้ใส่เท่
ไม่ใส่ที่
ใส่ซาฟารีใส่อะไรเนี่ยพระเยอะ
พระยังใส่
เอออาจารย์มีคนมาคุยเรื่องพระอาจารย์เยอะไหมทุกวันนี้
ก็มีครับมี
ครับ
มี
เออ
แล้วเนี่ยผมก็เพิ่งไปกลับมาจากจากแบงค์
เออ
เออ เนี่ยจริงๆผมไม่อยากจะ
ไม่อยากจะโชว์
แต่ไม่ <laughs> แต่ว่า
เอามาโชว์หน่อย
อันไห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 นก็ไหนไหนแล้ว
อ่า อาจารย์เขาบอกพระดีต้องใส่ใส่กรอบเลี่ยมทอง สร้อยต้องทอง
<laughs>
อันนี้จริงไหมอาจารย์
ไม่จริงเนี่ยของผมเงินทั้งนั้น
อ่า คือใส่จะใส่กรอบทองกรอบทองอะไรเนี่ย
นี่ เอ่อ องค์กลางเนี่ย หลวงพ่อฉุย
อ่า
วัดคงคาราม
อ่า
อ่ะ
ครับ
หลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม
ครับ
เนื้อทองคำ
ครับ
ซึ่งหายากมาก
ครับ อืม อันนี้
หลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิม
ทองคำ
อ่า อันนี้
อันนี้ หลวงปู่ไข่ทองคำ
ครับ อาจารย์ทำไมไม่บางคนก็บอกว่าต้องใส่ทองล้อมเพชรเนี่ย เลี่ยมทองล้อมเพชร
อันนี้หลวงปู่ทวดเหรียญเลื่อนทองคำ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นหน้ากากทอง
ครับผม
แล้วยังมีอีก สองสามองค์ที่ยังไม่ได้ไม่ได้เอากลับมา
ครับ
มันจะมี หลวงปู่ศุข
อ่า
แล้วก็มีหลวงปู่บุญที่เป็นทองคำนะยังไม่ได้กลับมา
ครับ โอ้ยอาจารย์ ถ้าใส่ทองนี้ เดี๋ยววิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทัน
ไม่ต้องแค่นี้ก็โอ้โหเราไม่ได้ใส่เพื่ออวดใครนี่
เออ
เราใส่เพื่อจะ คุ้มครองตัวเราเท่านั้นเอง
ถ้าใส่อวดใครนี้เราต้องต้องคุ้มครองพระ
ใช่ ต้องพกปืนต้องปืนใหญ่ด้วยนะปืนเล็กก็ไม่ได้
เออ เออ คือคือคือที่
<laughs> ไปลากปืนหน้ากระโจมมาเลย
คือไอคนที่ชอบบอกว่าทำไมไม่ไปเลี่ยมทองล้อมเพชรเนี่ย อันตราย
ตายไปแล้วครึ่งตัว
คุณใส่พระทองคำพระอะไรก็ตาม คุณใส่ทองคำล้อมเพชรเนี่ยตายไปแล้วครึ่งตัวแต่เว้นแต่คุณมีความสามารถพิเศษคุณปกป้องได้
อ่ะ บอกวางตัวคุณเองได้
ตอนแรกเขาไม่ชิงพระหรอกเขาชิงทอง
<laughs>
<laughs> เขาเขาต้องชิงทอง
เออ
ไอ้พระเนี่ยติดทองไป
ใช่ก็อย่างที่ผมบอกไงบอกโอ้ยพอ
อ่า
มาเอาทองไปพระติด <laughs> พระแพงกว่าทอง
พระติดไป พระแพงกว่าทอง จริงๆเราการใส่เลี่ยมทองหรือไม่เลี่ยมทองไม่เกี่ยวกันเลยแล้วแต่คนชอบ
มีตังเลี่ยมก็อย่างนั้นแหละพี่เพราะว่า ได้แค่อวดก็โกเลี่ยมทองแต่หารู้ไหมว่าอันตรายทุกฝีก้าว
อ่า
จริงๆนะ
ครับ
ถ้าคุณไปที่เปลี่ยวๆ <laughs> โดนก่อน
อย่างนี้อย่างนี้ไปหมดเลย <laughs> คือเลี่ยมทองไม่เลี่ยมทองนี่ไม่ได้บ่งบอกว่าจะเก๊แท้เลย
ใช่ใช่ไปไปก่อนแล้ว
พระ ทองคำไปก่อน
เออ <laughs> ไปก่อน
ครับ
เพราะมันคิดแล้วสมมุตินะ
อ่า
สมมุติองค์ละบาท องค์ละบาทเนี่ย ลอกไปสิบกว่าบาทเป็นเงินเท่าไหร่สองแสนกว่ากับสามแสนหรอ
รอตารอใจ
เออ ตายไหมตายก่อนเนี่ย
เออตายก่อน คือคือการแขวนพระเนี่ยแล้วแต่ถ้าเป็นคือเราแขวนเอาพุทธคุณ
เราเพื่อป้องกันตัวเราไม่ได้มาอวดใครเขาว่าเรา เออใส่ทองเลี่ยมเพชรโอ้โห
ครับ
กรอบหนึ่งเป็นแสนแสน
ครับ
คิดว่าเป็นแสนนะ
ชีวิตไปซะแล้ว
<laughs> ไปเครื่องนึงแล้ว
ครึ่งหนึ่ง ชีวิตไปครึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าอย่างนี้ปุ๊บโอ๊ยเป็นละอ๋อ เห็นสร้อยสแตนเลสไม่มีอะไร
ก็ใครอยากได้มันเข่งไปแล้วไปขายใครมันยังไม่รู้
อ่า
แล้วยังไม่รู้ทองจริงเปล่าเลย
อ่า
เพราะทองเดี๋ยวนี้เนี่ยกระไหลทองก็เยอะแยะ
ครับ
อะ เหมือนชุบทองก็เยอะแยะ
ครับ
เออเปียกทองก็เยอะแยะ
ครับผม
ใช่ไหม
อาจารย์ มีพระเยอะๆนี้มีคนเป็นห่วงอาจารย์จังเลย ผมถามจริง ผม
อืม
เป็นภาระลูกหลานไหม
ก็ผมพูดมาตลอดไม่ต้องไปห่วงภาระ ลูกหลานผมหรอกลูกหลานผมมีกิน
ครับ ครับ
ทุกคนน่ะเออ ชีวิตนี้มันสุขสบายทุกคนแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วง
ครับ
ลูกหลานผมไม่จำเป็นต้องมา
ขายพระกิน
ขายผ้ากิน
อาจารย์
เพราะทุกคนปัจจุบันมันก็มีกิจการที่ รายได้ดีมาก
อาจารย์พระ พระหลวงปู่ทวดแฝนแล้วไม่ตายโหงเนี่ย
อืม
ลองพุทธคุณเจ๋งมากเลยดิ
ดี หลวงปู่ทวดเนี่ยดีมาก
ครับ
ในเรื่องพุทธคุณนะความแคล้วคลาดนี่ดี
ครับ ครับ
ดีมากๆทางเหนียวก็ดีนะ
ครับ ครับ
แต่ก็ แต่ดียังไงก็แล้วแต่คนเรานะถึงคราวตายยังไงก็ตาย
เออ ถึงเมื่อถึงคราวตายยังไงก็ตาย
อ่ายังไงก็ตายให้ห้อยไม่ใช่องค์เดียวนะให้ห้อยทั้งตัวเลย
ทั้งทั้งพระเทศอะทั้งตัวเลย
ก็ <laughs> ตาย
พอถึงคราวตายก็ตาย
เพราะยมบาลรอแล้ว
อ่า คือแขวนพระนี่ก็แขวนเลือกที่แขวนแล้วเราชอบ
เออ ใช่เรายึดเหนี่ยวแล้วก็
อาจารย์อาจารย์อยากจะแนะนำให้คนเลือกแขวนพระอะไรบ้าง
เพื่อ
อ่า สมมติอ่ะ
ก็จริงๆแล้วมันดีทุกอาจารย์แหละครับยกเว้นแต่คนเลือกให้ดีๆว่าอาจารย์ไหนที่มัน
สมมติ
มันเอ่อบริสุทธิ์ แบบ ไม่ได้คิดค้าขายมาตั้งแต่ต้น
ครับ
ใช่ไหมไอ้พวกที่มีแบบว่าตั้งจิตตั้งใจ ใส่พุทธมนต์เพื่อที่จะให้ไปคุ้มครองตัวพวกเนี้ย มันน่าสน
ครับ ครับ อ่า อาจารย์ปลุกพระเหรอ อันนั้นเมื่อกี้อาจารย์ทำอะไรครับ
<laughs>
อ่า
ใครจะเข้าไม่รู้ ไม่รู้
ก็อ๋อ คือระหว่างสัมภาษณ์นี้ใครจะเข้าไม่รู้
เออ
อันนี้วิธีการป้องกัน
ป้องกัน
ป้องกันไม่ให้ไม่
ไม่ไม่ให้ใครเข้า
ไม่ให้ใครเข้า เออเฮ้ย อ๋อถ้ามีมีอาการแบบนี้ทำได้
ได้
ถ้าเรามีสติอยู่
เราไม่ไม่ต้องการเรา
ไม่ต้องการปุ๊บก็ปิดหูให้แน่น อ๋อครับอาจารย์ให้ข้อคิดกับคนแขวนพระนิดนึงครับ
ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไงบอกว่า คุณเลือกเอาอาจารย์ที่มันบริสุทธิ์
ครับ
ทำพระขึ้นมาเพื่อแจก
ครับ
เอ่อไม่ใช่ทำพระเพื่อค้าขาย
ครับ
พระที่ทำเพื่อแจกเนี่ยยังไงมันก็ดีกว่าพระทำที่ค้าขาย
ครับ
เพราะนั้นคุณพยายามศึกษาว่าพระองค์ไหนที่ทำแจกสมัยก่อน คุณพยายามหาให้ไว้
พระที่ทำแจกเจตนาบริสุทธิ์
แจกครับแจก
นิมนต์ขึ้นคอได้อย่างสบายใจ
สบายใจ
พระใกล้บ้านไม่ต้องมีราคา
ไม่ต้อง
เก็บเก็บไปเดี๋ยวมีราคาเอง
คือ คือ เรื่องมีราคา พระบางองค์อ่ะ เป็นพระที่อาภัพพระเก่งมากภาษาพลังดีมาก
ครับ
แต่ไม่ดัง
ครับมีเยอะ
เยอะแบบนี้มีเยอะ
ครับ
เพราะอะไร เพราะว่า บุญเก่า
ครับ
บุญเก่าของแต่ละองค์ไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนเกิดมามีชื่อเสียงโด่งดัง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ทำไมบางคนเกิดมาไม่มีชื่อเสียงเลย
ครับ
มันก็เหมือนเหมือนพระแหละพระบางองค์เห็นไหม
ครับ ครับ
ไม่น่าจะดังอุตส่าห์ดังโอ้โหระเบิดเถิดเทิงเออ
เออ
ถูกป่ะ
แต่พระองค์องค์หน้าดัง
ก็ไม่ดัง
ไม่ดัง มันอยู่ที่เซียนไหมอาจารย์ มันอยู่ที่เซียนปานราคะ
มันอยู่ที่วาสนาคนไง
มันอยู่ที่วาสนาคน
มันอยู่ที่เอออยู่ที่วาสนาคน เอ่อคนเอ่อชาติก่อนทำบุญมายังไง มาทางมาทางเอ่อ พวกที่ เขาเรียกอะไร พวกชื่อเสียงไหม
ครับ อาจารย์สุรพลทำไมดังตอนแก่ ถามจริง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 อาจารย์ตอนการเริ่มดังตอนแก่นี่ทำไมเพราะ
เราจะไปรู้ยังไง อืม
ตอนแก่นี่มีคนรู้จักเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
เพราะอะไร
แต่จริงๆก็ตั้งแต่ห้าสิบกว่าก็มีคนรู้จักแต่ว่ามันไม่มากเหมือน
อ๋อแต่ก่อนนู้นมันยังไม่มีสื่อเท่านี้
เออใช่
เออทุกนี้วันนี้มีสื่อ
ทุกวันนี้มีสื่อมีอะไร จริงๆอ่ะห้าหกปีหลังนี้คนรู้จักผมเยอะนะ
ครับ
ตั้งแต่ผมไปประกวดพระไปอะไรอะไร
อาจารย์ก็รู้จักคนไม่น้อย
ก็ถือว่า ก็ไม่น้อยก็ไม่มาก
ไม่น้อยก็ไม่มาก
ก็ถือว่าพอมีคนรู้จัก
ครับ อาจารย์ทำไมไปไม่ไม่ไม่มีคนเรียกว่า อายุป่านนี้มันน่าจะเป็นโคตรเซียนได้แล้วนะ
โอ้ยมันจะไปโคตรเลยให้เขาด่าแม่ด่าพ่อดิ
เออ เออ ติดต่ออาจารย์สุรพลได้ทางเฟซเข้ามาดูเฉยๆ
อืม
ถ้าใครอยากได้พระ
ก็ดูเอาดูเอาเออดูเอา
ดูเอา เข้ามาเลยเข้ามาถ้ารับโทรศัพท์ก็ ก็โชคดี
ครับ
ถ้าไม่รับโทรศัพท์ก็พยายามโทรหน่อย เผื่อรับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะความพยายามหรือความตั้งใจ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จไม่ไม่ได้แบ่งพระให้ใครง่ายๆ
ครับ
ที่เอามาโชว์นี่โชว์เพื่อให้ดูว่ามีเพื่อเป็นวิทยา
โอ้โห พระจริงๆกว่าแต่ละองค์กว่าจะได้มานี่นะ ไม่ใช่ง่ายนะ
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
แต่ละองค์แต่ละอาจารย์ที่เราไป เสาะแสวงหานี่ไม่ใช่ง่ายนะ
ครับ
ไม่ใช่มาถึงก็ได้ <laughs> ไม่ใช่นะ
ครับ
เราต้องเสียเวลา
ครับ
ถูกไหม
ครับ
บางทีเนี่ยแม่ง ไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์
ครับถึงจะได้
ไอ้ความอยากได้ เออแล้วพี่ยังไม่รู้จะเจอใครอ่ะใครมี
อ๋อ
<laughs> ถูกป่ะ
วิธีการหาอาจารย์ของพระของอาจารย์สุรพลเนี่ยก่อนจะจบคลิปนี้เนี่ย <laughs> อาจารย์หาพระแบบไหน
อุ้ย ก็อย่างที่เคยบอกหาหลายวิธี
วิธีหนึ่งก็คือหาจากคนขายไอติมกับซาเล้งสามล้อ
<laughs> ใช่
ยังไงครับอาจารย์
อ่ะพวกขายไอติมมันขาย ไปทั่วหมู่บ้าน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ซาเล้งมันก็ไปรับซื้อของทั่วหมู่บ้าน
บ้านครับผม
อ้าว มันก็มีโอกาส
เห็น
รู้จักทุกบ้านถามทุกบ้านได้
อ๋อมันมีรู้จัก
อย่างอย่างเราไปถามใครก็
อ๋อคนขายไอติมคนติดซาเล้งเนี่ยเขารู้จักกับคนเจ้าของบ้าน
ใช่
เขาอาจจะเห็นนู่นเห็นนี่หน่อยๆ
เออ
กลายเป็นคนรู้จักเขา
ก็ก็รู้จักเขา
อาจารย์ได้
ก็กล้าพูดถูกไหม
อาจารย์ได้ภาพแบบนี้มาเยอะไหม จากพวกนี้
คนเยอะเยอะ
เยอะ
เยอะอยู่เยอะอยู่
ครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นจะไม่มีพระเยอะขนาดนี้
ครับ
มันก็จะเยอะอยู่ เพราะว่า มันเหมือนอย่างเรามีสาขา
อ๋อมีสายสืบ
<laughs> ใช่
มีสายสืบอ่า อาจารย์เคยซื้อพระที่ไหนแพ้เยอะสุด เคยซื้อพระบ้านจากบ้านคนที่เยอะๆสุดที่ไหนครับ
โอ้ยหลายบ้านจำไม่ได้เลยเอาหลายบ้านแต่ถ้ากูก็เยอะที่สุดก็ก็สมกอกับผงสุพรรณ
หลายบ้านเลย
แล้วก็พระรอด
ครับ
พระรอดนี่ได้ทุกชนิด
ครับ
ขึ้นมา ก็ไม่น้อยนะ
ครับ
หลายพันองค์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น แม่นางจามเทวีก็ดี
ครับ
ประธานพรก็ดีเรือโขงเรือโขง
ครับ
พระเลี่ยงพระลือพระลบอะไรได้หมด
ครับ
มีหมด
ครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ